สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนคอมโบสลับปืนนะครับ ใส่ปืนนะ นี่ก็คอมโบกับเพื่อนผมเอง ค่าหัวก็ 20M อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงมันนะครับ เพราะว่า มันไม่รู้เพราะอะไรเวลาผมอัดผมจะไม่ได้ยินเสียง เพื่อนนะครับมา ใจเย็นเพื่อนไอ้เหี้ยนัดมาไอ้เหี้ยนัดมาเลย นัดมาดิ ไอ้นัดมาดิมา นี่ก็ คินัทรีบมาเร็ว จะคอมโบแหละ อันนี้ผมจะคอมโบใส่พวกข้างหัวที่เป็นมัน 20M นะครับ เพื่อที่มันจะได้อึดๆหน่อยนะ แต่คอมโบกับพวก 20M ไม่น่าจะตายนะ แต่น่าจะเกือบตายนะ มาเลย ข้างบนนี้เลย อะไรก็ท่านผู้ชมก็แข่งนะครับ แล้วก็รอให้มันใกล้หมดแล้วก็ซีนะครับ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็อย่างนี้ต่อนะครับ แล้วก็อย่างนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ Thunderclap อันนี้ก็น่าจะตายนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะ คือท่านผู้ชมจะเปลี่ยนจากซูซุยเป็นโซเคนก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ใช้น่าจะซูซุยดีกว่านะเดี๋ยวผมลองเป็นโซเคนแล้วกันมึงรอเรื่อยๆก่อนดีนัด เดี๋ยวผมลองใช้เป็นซูซุยเอ้ยเดี๋ยวลองใช้ โซเคนนะครับ ใช่เหรอ ใช่เหรอ สัตว์ร้านบ้านเป็นไงเฮียเขายังไม่ได้ล่ากันเลยโง่ <laughs> คิดแม่เมื่อไหร่กูจะ 20M แล้วเพื่อน ไอ้นะมาดิเอาใหม่ มึงรีตัวเลย รีตัวเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกคอมโบนะครับ ก็จะเป็นเปลี่ยนจากซูซุยเป็นโซเคนะครับ แล้วก็ผมมีอีกหลายคอมโบเลย เดี๋ยวผมสอนในคลิปเดียวเลยแล้วกัน ก็แบบเดิมครับ คล้ายๆแบบเดิมเลยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวกดผิดเอาใหม่ <laughs> ลืมกดแซดเอาใหม่นัดเอา ไม่รู้แต่ดีเลยแม่จะได้ขี้เกียจรอมึงเข้ามา ผมขอไปกับคำหยาบนะครับ มันก็ต้องมีกันบ้างนะครับความบันเทิงนะครับอย่าคิดมากนะครับ เฮ้ยมันไม่อย่างนั้นแหละเฮ้ย แล้วก็อย่างนี้นะครับผมคล้ายๆแบบเดิมเลยนะครับ แล้วก็จุดแล้วก็เข้าไป Thunderclap นะครับ แต่ผมแนะนำให้ซูซูดีกว่านะ เพราะว่าอย่างนี้มันอาจจะแซดโดนยากนะครับ มันอาจจะโซบีมโดนยากนะ โอเคเดี๋ยวมาอีกคอมโบเลยนะครับ เดี๋ยวมาอีกคอมโบเลย คอมโบนี้คือต้องมือเร็วหน่อยนะครับ ถ้ามือไม่เร็วอาจจะทำให้ติดนะ ก็เหมาะสำหรับคนหล่อเท่แบบพวกผมนะครับ เพื่อนๆ <laughs> <laughs> โหใส่จนปวดหูแล้วหูฟังไม่ เอนัดมาดิ เอามึงหายหัวไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย มาดิ คอมโบนี่คือบอกเลยมันต้องมือเร็วนะครับ อย่างแรกก็ท่านผู้ชมก็เข้าไปแล้วก็ V นะครับ แล้วก็ C ต่อนะครับผม โอ้ยเดี๋ยวกด V กด V แล้ว นะครับ เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับผม แล้วก็แบบเดิมนะครับ ต่อยหนึ่งทีครับเห็นไหม ผมจะทำให้เขาจะติดนะครับ คอมโบนี้คือแบบพุ่งชนแล้วต่อยหนึ่งทีแล้วก็แซดเลยนะครับ มันติดนะ ผมเคยทำติดอยู่ แต่มันจะยากนิดนึงนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอสุดสาย เอาสุดสายเหรอ กูไม่รู้ยัดแม่ สำหรับวันนี้พวกผมสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไอ้นัทมาปิดคลิปดิยัดแม่ ตอนนี้พวกผมสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ ติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย